เราชิมดูนะครับถ้าไม่หวานเราก็ใส่น้ำตาลเข้าไป ถ้าไม่พอความหวานเราก็ใส่น้ำตาลเข้าไปนะครับ ถ้าไม่พอน้ำตาลเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าไม่พอความมันนะครับเราก็เติมกะทิเข้าไปนะครับ สูตรนี้อร่อยที่สุดนะครับ ไส้นะครับจะหอมไม่หอมก็ขึ้นอยู่กับไฟของเรานะครับ จะหอมหรือไม่หอมขึ้นอยู่กับไฟนะครับ ต้องให้เกือบไหม้นะครับ ถึงจะหอมนะครับ ให้ติดตูดนะครับตูดกระทะ ให้เขาติดตูดกระทะนะครับ เขาจะได้หอม เราจะกวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าความข้นของเขาจะได้นะครับ จนกว่าความข้นได้ความมันได้นะครับความหวานได้นะครับ ข้นได้หวานได้มันได้นะครับ ถ้าตัวไหนยังไม่ได้เราก็ใส่ไปนะครับ หวานไม่ได้เราก็ใส่ไปนะครับ มันไม่ได้เราก็ใส่กะทิไปนะครับความหอมไม่ได้เราก็เปิดไฟเข้าใส่นะครับ เราเติมกะทิเข้าไปนะครับ นี่นะครับกวนไปเรื่อยๆนะครับ กวนไปเรื่อยๆนะครับใกล้จะได้แล้วนะครับ เราจะเอาแข็งมากน้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับเราก็ กวนไปนะครับจะเอา แข็งๆนะครับข้นๆนะครับเราก็กวนไป นะครับ เราจะเอาขนาดนี้ก็ปิดไฟนะครับ พอเย็นแล้วเขาก็จะแข็งตัวกว่านี้นะครับ ตามครับ นี่ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับ ถ้าเรากวนแล้วมันไม่หอมนะครับให้เราเร่งไฟขึ้นนะครับ ถ้าไม่มันเราก็เพิ่มกะทิเข้าไปนะครับถ้าไม่หวานเพิ่มน้ำตาลเข้าไปนะครับ เราก็ชิมเอานะครับ ไส้พวกนี้นะครับ ไม่หวานมากนะครับ ไม่หวานมากเกินไปนะครับ เราก็คนไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะไหม้นะครับเราก็ปรับไฟให้ต่ำสุดนะครับเราก็กวนๆแล้วก็มันก็จะร่อนออกไปเองนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ เรากวนไปกวนไปให้เราสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ กวนไปให้เราสังเกตนะครับ จะกวนนานหรือไม่นานก็ขึ้นอยู่กับมันเผือก และเวลาและวิธีกวนนะครับ และไฟนะครับ ถ้าเราจะเอาแข็งกว่านี้เราก็กวนไปแต่ถ้าจะเอาขนาดนี้ก็ปิดไฟนะครับ นะครับได้แล้วนะครับ ขณะนี้ได้แล้วนะครับ นี่เราก็จะปิดไฟนะครับ โอเคนะครับ มาดูวิธีกวนไส้เผือกกะหรี่ปั๊บนะครับ นี่ไส้เผือก นะครับ ไส้
บ่ได้
เรียบร้อยนะครับ เราก็จะปล่อยไว้ให้เขาเย็นนะครับ เมื่อเขาเย็นแล้วเราก็ใส่กระปุก นะครับ เข้าตู้เย็นนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ให้เราสังเกตแล้วนะครับว่า ทำแต่ละครั้งแต่ละรอบนะครับ แบบนี้นะครับ เราทำไส้ซาลาเปาได้นะครับทำไส้ซาลาเปาได้นะครับ ไส้ ขนมเปี๊ยะได้นะครับไส้กะหรี่ปั๊บได้นะครับ ไส้ขนม ขนม ขนมข้าวเหนียวมูนนะครับขนมปิ้งนะครับต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่วิธีกวนนะครับกวนไส้นะครับ มันเผือก ถั่วเหลืองนะครับมันเผือกถั่วเหลืองทำเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ มาดูไส้เผือกนะครับ เมื่อเขาเย็นตัวแล้วนะครับให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เขาเย็นตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาเย็นตัวเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าแข็งกว่านี้ก็จะไม่อร่อยนะครับก็ให้ขนาดนี้นะครับ อันนี้ไส้เผือกนะครับจริงแล้วไส้เผือกต้องออกสีแบบนี้นะครับ ถ้าสีขาวจะไม่สวยนะครับถ้าเผือกสีขาวนะครับให้เอามันม่วงมาผสมนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ทั้งมันม่วงทั้งเผือกทั้งมันขาวนะครับผสมกันนะครับ มาดูไส้เผือกนะครับ เมื่อเรากวนเสร็จนะครับปล่อยให้เขาเย็นนะครับเราก็จะเก็บนะครับใส่กระป๋องนะครับเข้าตู้เย็นนะครับ นี่นะครับ เอาไว้สำหรับไส้กะหรี่ปั๊บไส้ซาลาเปา ไส้ขนมเปี๊ยะนะครับ ได้เลยนะครับ จะทำแต่มันก็ได้หรือว่าถั่วเหลืองเม็ดเล็กๆก็ได้หรือว่ามันม่วงก็ได้นะครับทำเหมือนกันนะครับ
หัวไม่เบียงบี
เอามากินด้วยสิ
ถั่วดินเหรอ
โอ้โห
ของคนล่ะของคนนะคนบอกให้กินนะคนบอก ไม่อยากกินของหนูนะ
เป็นตอนห่อนะครับ ขอชิมหน่อยดิ ไม่แบ่งพี่แหลมกินด้วยหน่อยใส่ถ้วยเลย
ช่วยอยู่แล้ว
พอละ ไปลงไปให้พี่แหลมเลย
แหนม
เรียกไหมพี่แหลมมาเนี่ย
เอาถั่วให้พี่แหลม แล้วถั่วเปล่า
เออ แหลม
เอาถั่วให้ ถั่วดิ้งดอก
เอ้ยขนมปังอยู่ไหนวะ
ตู้เย็น
ตู้เย็นไหม เดี๋ยวจะรีดอีกสองชุด
เดี๋ยวเทียบทีมหน้าไว้ไกลเขาบ้างนะตั้งบ่กิน
แกมอะไรไก่
เอาทั่วนะ รีดยาวไป
มันอ่อนนะแผ่นมันอ่อนอากาศมันร้อนมันอ่อนเร็ว
เดี๋ยวจะไปรีดยาวไปนะตัวนั้น ไปมันยาวมันบ่ค่อยของงาม
เอาพับเข้าไปใหญ่ๆ พับเข้าไปใหญ่ๆ
นี่แต่แผ่นบางเลย มันถึงมันแทบหนามันก็แมนบ่ล่ะ รีดยาวมันก็บางบาง
เจ้าของรีดเองยาวสวยรวย
บ่ได้ยาวเลย พับบ่ได้ยาวคุยว่างเลยหาอันนี้ว่าละเสียนเจ็บเลย เบิ่งแต่ว่าเอาหูแล้ว
แผ่นใหญ่หรือเปล่า
บ่ได้ใหญ่ ของเจ้านั่นแหละใหญ่ยาว
เฮ้ยอย่ามากวนพ่อทีพ่อกับแม่จีบกันอยู่เนี่ย
ไอเอา
ทำไมล่ะ
ห วง
หนูห่วงแม่เหรอ มาถ่ายนี่
โตน
พรุ่งนี้อีกสี่ชุดวันนี้ก็สี่ชุดพรุ่งนี้สี่ชุด
โอเคใส่ตัวนี้
สี่ชุดพรุ่งนี้สี่ชุดวันนี้สี่ชุด โอ้ใครรีดแป้งก็สวยมาก รีดแป้งสวยมากเลยมาห่อช้าก็อย่างนี้แหละมันก็เลย เอาเข้าช่องแข็งนะครับจะต้องเรียงแบบนี้นะครับถ้าเข้าช่องแข็งจะต้องเรียงแบบนี้นะครับ เรียงไม่ให้ติดกันนะครับ เข้าช่องแข็งแล้วก็จะมา แพ็คใส่ถุงนะครับ มาดูนะครับ ตัวที่แข็งแล้วนะครับ สวัสดีครับมาดูกะหรี่ปั๊บแช่แข็งนะครับ นี่นะครับ เราส่งต่างจังหวัดนะครับกะหรี่ปั๊บแช่แข็งนะครับมีเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำในนิวซีแลนด์นะครับ ส่งตามร้านอาหารนะครับ นี่นะครับกะหรี่ปั๊บแช่แข็งของเรานะครับ มีทั้งไส้ไก่ไส้เจแล้วก็ไส้เผือกนะครับ เดี๋ยวก็มาขึ้นรูปนะครับขึ้นทำแผ่นกะหรี่ปั๊บนะครับ มาทำแผ่นกะหรี่ปั๊บนะครับ นะ ครับเมื่อเราตัดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมารีดทำแผ่นนะครับ